ตอนที่ สี่ร้อยสิบสอง ชื่อตอนว่าบ่อเลือดบนพื้น เขามองเห็นมนุษย์หมาป่าฝั่งฝรั่งเศสและแวมไพร์ฝั่งอังกฤษ ไม่รู้ว่าทำไมพวกนั้นถึงได้ต่อสู้กันเองแบบนั้น โดยที่ผู้คนรอบๆต่างก็ยืนปรบมือเชียร์ ด้วยเสียงร้องคำราม ร่างกายของคนฝรั่งเศสก็เริ่มเกิดการขยายใหญ่ขึ้น ร่างกายที่ใหญ่โตนั้นทำให้เสื้อผ้าของเขาเริ่มขาดลุ่งลิ่ง ก่อนที่ร่างกายนั้นจะเปลี่ยนแปลงไป หัวของเขากลายเป็นหัวของหมาป่า และร่างกายก็มีขนยาวนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น นอกเหนือจากนั้น แขนของชายคนนี้เองก็ดูหนาขึ้นมากๆ ไหนจะกรงเล็บที่งอกออกมา จนเหมือนกับกรงเล็บของหมาป่าอีก ฟันในปากของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นแหลมคม และก็ดูดุร้ายมากขึ้น มันข่มขู่ทุกสายตาที่มองมา ร่างของเขาในตอนนี้กลายเป็นหมาป่าหวยที่ยืนสองขาไปแล้ว นี่คือมนุษย์หมาป่าของฝรั่งเศส ในอีกฟากฝั่งหนึ่ง ชายชาวอังกฤษคนนั้นก็ได้ส่งเสียงร้องคำรามที่แข็งแกร่งออกมา จากนั้นร่างกายของเขาก็ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก หูของเขาผันเริ่มจะเรียวเล็กมากขึ้น และเขี้ยวในปากของเขาเองก็ยาวออกมาเช่นเดียวกัน ในตอนท้ายที่ด้านหลังของเขาก็มีปีกคู่ใหญ่โผล่ออกมา ความแข็งแกร่งอันมหาศาลได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากชายสองคนนั้น ทั้งสองมีความแข็งแกร่งแตะถึงระดับเอสแล้วเช่นเดียวกัน หลินเฟิงมองไปยังคนทั้งสองที่ยังคงต่อสู้กันอย่างรวดเร็ว การต่อสู้นั้นดูเหมือนจะไม่มีคนคอยห้ามทั้งสิ้น หนำซ้ำยังปรบมือและเชียร์อย่างสนุกสนานกันอีกด้วย ขณะที่หลินเฟิงกำลังมอง ทันใดนั้นพวกเขาทั้งหมดก็สนใจเหตุการณ์นี้ หลินเฟิงได้หันไปมองยังไก่ซื่อและพูดออกมาว่า พวกนั้นกำลังสนใจอย่างอื่นอยู่ พวกเราควรจะเข้าไปสำรวจข้างในในตอนนี้เลยไหม นี่ ไข่ซื่อพันลังเล ถึงอย่างไรมันก็อันตรายเกินไป เพราะมันมีคนที่แข็งแกร่งรวมกันอยู่เป็นจำนวนมาก พวกเขาจะออกมาจากที่นี่ไม่ได้ ถ้าเกิดไม่ระมัดระวังตัวมากพอ เข้าใจแล้ว อย่างไรก็ตาม ขณะที่ไข่ซื่อกำลังลังเล จียี่ก็ได้เอ่ยขึ้น งั้นฉันก็ด้วย ในท้ายที่สุด เขาก็ยอมร่วมมือด้วย ถ้างั้น ในเมื่อพวกเราต้องการที่จะเข้าไปสำรวจ งั้นก็เข้าไปดูกัน แต่จำไว้นะ ชีวิตสำคัญกว่าทุกสิ่ง ถ้าเจออะไรที่มันไม่น่าเสี่ยง ก็อย่าได้ลอง เราต้องรีบออกไปในทันทีเลยนะ ไข่ซื่อได้กล่าวย้ำเตือนออกไป เข้าใจแล้ว ทุกคนได้ตอบรับพร้อมกัน ถึงจะต่างโทนเสียง แต่ก็มีความหมายเดียวกัน เออ ยังไงก็เถอะ เราจะเริ่มจากไหนกันก่อนล่ะ ที่นี่มีรูอยู่ตั้งเจ็ดรูเลยนะ แถมยังมีรูที่มีกลิ่นแย่ๆโชยออกมาอีกด้วย มันไม่ง่ายเลย จียี่พันพูดออกมา แยกกันไป พี่ใหญ่ไก่ซื่อกับฉัน จะไปทางถ้ำตรงด้านหลังขององค์กรหัวกะโหลกโลหิต ส่วนพวกคุณทั้งสอง ก็ไปตรงทางนินจาญี่ปุ่น โดยวิธีนี้ต่อให้เกิดปัญหาอะไร พวกเราก็จะไม่ถูกจัดการทั้งหมด หลินเฟิงพันคิดและพูดออกไป โอเค ตามนั้น ตอนนี้ยังไม่สาย ถ้ายังไงก็ไปกันก่อนเถอะ จียี่และโม่หยานพลันตอบรับ ก่อนที่ทั้งสองจะรีบออกไปทางที่พวกนินจาญี่ปุ่นอยู่อย่างรวดเร็ว และทิศทางของหลินเฟิงและไคซื่อ พวกเขาเองก็แอบย่องเข้าไปภายในถ้ำซึ่งอยู่ทางด้านหลังขององค์กรนี้ต่อไป ตอนนี้พวกเขาอยู่ในถ้ำแล้ว ภายในถ้ำนี้ยังมีถ้ำซ่อนอยู่อีก จะเรียกว่าถ้ำในถ้ำเลยก็ได้ หลินเฟิงและไคซื่อนั้นรีบเดินจ้ำอ้าวเข้าไปในนั้นอย่างรวดเร็ว เพื่อไม่ให้ใครก็ตามที่ตามเข้ามาจากด้านนอก สามารถตามหาตัวของพวกเขาเจอได้ และโชคยังดีที่พวกเขาเหล่านั้นกำลังสนใจอยู่กับการต่อสู้ของมนุษย์หมาป่าและแวมไพร์ที่กำลังสู้กันอยู่ เพราะงั้นมันจึงยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่คนพวกนั้นจะรู้สึกตัว ไม่นานนักหลินเฟิงและไคซื่อก็สามารถแทรกซึมเข้ามาในถ้ำจนได้สำเร็จ ส่วนอีกทางฟากหนึ่งของจียี่และโมซาน พวกเขาก็สามารถเข้าไปในถ้ำของนินจาได้แล้ว ทางเข้าของฝั่งหลินเฟิงนั้น ยังคงมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งที่รุนแรงอยู่ และยิ่งเข้าไปใกล้กลิ่นนั้นก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และพอสังเกตดีๆ พวกเขาก็พบกับเลือดจำนวนมากมายที่อยู่บนพื้น มันดูเหมือนถูกเทเอาไว้เลย และก็เน่าเหม็นสุดๆ เมื่อพวกเขาเข้าไปแล้ว มันก็มีผู้คนบางส่วนออกมา หลินเฟิงและไคซื่อนั้นรีบเดินเข้าไปในทันที พร้อมกับซ่อนกลิ่นอายของพวกเขาเอาไว้อย่างมิดชิด เพียงไม่นาน พวกเขาก็สามารถเดินผ่านช่องทางนั้นเข้าไปได้ ทั้งสองยังคงเดินหน้าต่อไป โดยไม่รู้เลยว่า หลังจากนั้นไม่กี่นาทีต่อมา หลินเฟิงก็ต้องพบเจอกับภาพที่น่าสยดสยองตรงหน้า ภาพของสถานที่ที่มีสีแดงฉานอาบไปด้วยเลือด มันมีบ่อเลือดอยู่ท่ามกลางคราบเลือดที่ทั้งสดใหม่และก็เก่าปะปนกันไป บ่อเลือดมากมายแห่งนั้นล้วนแต่เป็นวงกลมทั้งหมด และมีเส้นผ่าศูนย์กลางของแต่ละบ่อราวๆสองเมตร ที่นี่มีบ่อเลือดมากมายจนนับไม่ถ้วน หลินเฟิงเองก็คาดไม่ถึงเลยว่าเบื้องล่างถ้ำเล็กๆแห่งนี้จะมีบ่อเลือดปริมาณมหาศาลแบบนี้ด้วย หลินเฟิง นายคิดว่าพวกนี้คืออะไร ในตอนนั้นไข่ซื่อที่ดูเหมือนว่าจะเจอกับอะไรบางอย่าง ได้ชี้ให้กับหลินเฟิงดู เมื่อหลินเฟิงมองตามออกไป เขาก็เกิดความตกตะลึงระลอกใหญ่ขึ้นมาในใจทันที เพราะว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นคือซากศพที่กำลังโผล่ขึ้นมาจากบ่อที่เต็มไปด้วยเลือดแห่งนั้น ยิ่งไปกว่านั้นโครงกระดูกและซากศพเหล่านี้ยังดูเหมือนจะใหญ่กว่าคนปกติอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว เรียกกันว่าไม่เหมือนโครงกระดูกปกติจะดีกว่า แต่กลิ่นอายของพวกมันกลับบ่งบอกหลินเฟิงว่าซากศพเหล่านี้ยังไงก็เป็นมนุษย์ที่ตายไปแล้ว ทันใดนั้นจู่ๆหลินเฟิงก็นึกขึ้นมาได้ ถึงชายที่สวมหน้ากากองค์กรหัวกะโหลกที่ซึ่งบอกว่าเขาต้องการเลือดและซากศพจำนวนมาก เพื่อที่จะสร้างกองทัพกระดูกโลหิต อย่าบอกนะว่าเจ้านี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้น ทันใดนั้นจู่ๆไข่ซื่อก็เหมือนจะรับรู้ได้ถึงอะไรบางอย่าง เพราะงั้นแล้วเขาจึงรีบจับหลินเฟิงให้เงียบลงและพามาซ่อนตัวในทันที ทันทีที่พวกเขาสองร่างซ่อนตัวเสร็จ คนคนหนึ่งก็ได้วิ่งเข้ามาในทันที เขามองออกไปรอบๆ แล้วก็กุมหัวของตัวเองไว้อยู่พักใหญ่ๆ เฮ้ย แปลกจริง ที่นี่ไม่ใช่ภาพลวงตาใช่ไหม หลังจากนั้นเขาก็รีบเดินออกไปในทันที ตามหมอนั่นไป หลินเฟิงพันกล่าวออกมา จากนั้นทั้งหลินเฟิงและไขซื่อก็รีบเดินตามไปยังทางที่ชายคนนั้นเดินออกไปในทันที ครู่ใหญ่ๆ หลังจากที่เดินตามมา ชายคนนั้นก็พลันหยุดลง และมองออกไปยังบ่อเลือดซึ่งอยู่ตรงหน้าของเขา และในตอนนี้ข้างๆเขาเองก็มีกล่องขนาดใหญ่ที่ใส่ผงสีขาวเอาไว้ด้วย หลินเฟิงและชายคนนั้นอยู่ห่างกันในระดับหนึ่ง มันเลยทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นและได้ยินอีกฝ่ายชัดเจนนัก แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น พวกเขาก็ยังสามารถแอบดูได้ว่าชายคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ เขาค่อยๆโรยผงสีขาวนั้นไปรอบๆบ่อเลือด จากนั้นบ่อเลือดดังกล่าวก็เกิดฟองอากาศสีเดียวกับเลือดนั้นขึ้นมา ก่อนจะเริ่มก่อตัวขึ้นเป็นรูปเป็นร่างโครงกระดูกที่ไร้ซึ่งเนื้อหนังใดๆ กระดูกเลือด เมื่อหลินเฟิงและไขซื่อได้เห็นดังนั้น พวกเขาต่างก็พากันตกตะลึง นั่นก็เพราะว่าสิ่งที่ชายคนนั้นโปรยลงไปในบ่อเลือด หาใช่ผงแป้งไม่ หากแต่เป็นผงกระดูกที่ถูกบดมาจากคนตายต่างหาก และผงนี้ก็ใช้เป็นส่วนประกอบของการสร้างกองทัพกระดูกโลหิต ในตอนนี้โครงกระดูกโลหิตได้ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาแล้ว แต่กระนั้นมันก็ยังไม่มีเส้นชีพจรใดๆ ยังคงเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้วอยู่ แต่เพียงแค่เหล่ากระดูกพวกนี้จับตัวกันเสร็จ เลือดที่อยู่ในบ่อนั้นก็เริ่มเปล่งแสงแปลกประหลาดออกมา หลินเฟิงและไก่ซื่อต่างก็รับรู้ได้ เหมือนกันว่าเจ้ากระดูกโลหิตตัวนี้กำลังค่อยๆมีความรู้สึกนึกคิดรวมถึงชีวิตขึ้นมาแล้ว ภาพตรงหน้านี้ยังคงทำให้ทั้งสองตกตะลึงอยู่ พวกเขาได้แต่มองอยู่แบบอึ้งๆ โดยไม่พูดอะไรออกมาอยู่นาน นี่มันอะไรกันเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ไปได้ นี่แหละหรือความลับของกระดูกโลหิต หลินเฟิงหันไปและพูดกับไคซื่อหลังจากที่เขาได้สติกลับมา ไม่รู้ แต่ตอนนี้เหมือนว่าจะมีพวกผู้เชี่ยวชาญกำลังมานะ